นี่ครับ มื้อนี้มาเยี่ยมอินฟูฮะ
พี่พี่พี่เกต พี่เกตเดี๋ยวผมขอยืมโทรศัพท์ผมจะซื้ออย่างเงี้ยให้พี่สั่งแต่นี่มันมันเสียไปอันหนึ่ง
เป็นใคร อันแน่นี่ครับ อินฟูโหดูเขาเลี้ยงเราดิดูดิ
เลยไม่ให้มันเสีย เดี๋ยวผมจะลองเสียบ
นี่ฮะน้าสังครับ
ของของบ้านๆของบ้านๆครับผม
ดูว่ามันมันใช้รุ่นนี้ได้ไหม
นี่ฮะ มาเลี้ยงดูอย่างดีเลยปูเสือฮะ
โอ้ปลา นี่ปลาทอด
นี่ครับ นี่ผาทอดโอ้โหดูไข่ดิ
กับข้าวบ้าน
โอ้โอเค
สดไหมคุณว่า
ดีครับปกติเลย
สดยังไง
ไม่
ไม่
ไม่สด
ผมลงขายเมื่อเช้า
อ๋อมันยังดูคลิปอยู่เลยที่ขายใช่ไหมอ่า
ลงขายเมื่อวาน ใช่นี่แหละที่เห็น
โอ้โห
สดไหม
ฮะ
สดสด
ผมผมว่าไม่สดถ้าสดมันต้องดิ้น
อ๋อทอด
อ่ามันตายแล้ว
เขาทอดแล้ว
อ๋อทอดแล้วเนาะ
โอ้โหนี่นี่คือในในคลองในสระเลยนะ
แต่ว่า ขึ้นจากน้ำแกะจากข่าย
อ่านี่เป็นติ่งครับ โฮมครับ
ไม่ตายนะ
นี่ฮะอ่า
ปลาไม่ได้ตายปลาแบบเป็นๆปลาเป็นอยู่
บาเป็นอยู่เลยสดสดเลยสดสดๆเนาะ
แกะจากข่ายก็ขอดเกล็ดขอดอะ
โอ้โหเนี่ยฮะอ่า
ๆ วันนี้พี่น้อง
ก็ทอด
ดูครับ
มาเยี่ยมเยือนมาถ่ายคลิปมาถ่าย
มิวสิก
รายการ
นี่ต้มแซ่บครับ
อืมดูฮะ
อาหารบ้านๆนะคะเลี้ยง
ดูฮะ ดู
อันนี้แซบครับแซบนี่
อร่อยเออ
ฝีมือเอ่อพี่เกดดูดิ
เลี้ยงคนกรุงเทพด้วยอาหารบ้านๆนะคะ
แบบอีสานเลยขมครับ ขมนี่นี่
ดูดิดูดิโอ้โห
ไม่ขมอันนี้ไม่ขม
ดูครับดูครับดูครับ
เปรี้ยว
แต่แต่ดีครับ
อะไรฮะ
นี่เปรี้ยวดี
พี่เกเขาเลี้ยงไงเนี่ย กับพี่สัง
เลี้ยงผัก
เออเนี่ยเขาเลี้ยงผักผมเนี่ย
โอ้
อ้
นี่
ย
าย
เอ้าอะไรแล้วก็มะเขือ
อ่ะทำไมอ่ะ
มะเขือกะ
มะเขือก็แตงอ่ะ
ไหน
ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมะเขือป่ะ
ผัก
เออผักไงผักสดๆจากสวน
เออ
อันนี้อะไรแตงเออ
อ๋
อืม
ใช่ป่ะ
อแตงใช่
แล้วทำไมมะเขือรูปร่างเป็นอย่างนั้นมันรูปร่าง
เออ เอาก็มะเขือมันก็ลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยมันรูปได้
เขาปลูกรวมกันไว้
อ๋อมันมันมัน
เออเขาคือพี่
เออ
ออก ออกลูกใต้แตงเหรอ
คือพี่เกดนะเขาเขากลัวว่าเดี๋ยวเรากินไม่ได้เขาให้อย่างนี้
อืมบักเขือ บักเขือ
แล้วพอเราเรากินเนี่ยเราก็ปกติ
เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกินเอาไปที่ใกล้ๆหน้าพี่สั่งสิ
อันเนี้ย
บักเขือ
อ๋อเออบักเขือ
เออ
บักเขือกับบักแตง
อันนี้นะ
แล้วเขากินยังไงอ่ะ
เออ
กินอย่างนี้ป่ะ
ก็กินก็นี่ก็
อันยังไงนะ
ผิดกฎ
อ่ะเอาไม่ใช่เหรอ
กินกินยังไง ต้องกินตรงไหนก่อน
เขากินตรงไหนก่อนอ่ะ
กินมะเขือดิ
อ๋อ
อ่ะ
กินดูก่อนว่า
อ๋อ
อะไรประมาณนี้
โอ้โห
เฮ้ย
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 ไม่ใช่
มันเปื้อนอะไรไม่รู้ก็เลยจะ
เฮ้ย อ๋อแต่ที่บ้านผมก็คือ
สะบัดออก
ที่คนที่บ้าน เขาเขาจะกินตรงนี้ก่อน
อ๋อ อ๋อกัดหัว
เนี่ยเขา
ไอ้นี่มันขม
คือมันต้องกัดก่อน
มันขม
คืออ้าวแต่มันมันสกปรกใช่ป่ะเขาจะกัดก่อนเขาก็
แล้วก็ปรกเลย อ๋อทำความสะอาด
แล้วมันคือทำความสะอาดก่อน แล้วถึงก็
นี่เรามากินข้าวกันนะ
เนี่ย
ผมว่าดูควยแล้วแหละแบบเนี้ย
กินเถอะกินเถอะ
โอ้ยมากินแล้ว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 โอ้ยอะไรวะ
อืมอ่ะ เออ
นี่เรามากินข้าวกันนะ
โอเคแล้วกินแก้วแก้วแก้วโอ้ยดูที่เนี่ย
อืม
ดูดินี่ครับพี่เกดครับนะฮะคนทำของเราสุดยอดมากฮะ
อืม
ปนปน
รับดีสุดยอดครับ
ครับ
เอา
นี่
นี่ปนนี่แหละ
กระเจียว
นี่ครับ
กระเจี๊ยบเจี๊ยบ
เออ
อ๋อกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบเอออร่อยมาก
เจียวพองเลย
อร่อยมากครับดูครับ
นึกว่ากระเจียว
อืม.